แล้วก็มันจะมีลักษณะเขียนบอกว่าติดตามนะครับ
ถามก่อน
ติดตามแล้ว กดเข้าไปที่ติดตามสดต่างๆขึ้นมาอยู่นะ หลังจากนั้นเราไปกดดูช่องอื่นครับ ดูช่องอื่น ช่องนั้นก็จะไม่มาอีกนะครับ ช่องไอ้เกิดมันจะไม่โผล่มาอีกนะครับ
สวัสดีครับมาฮอดแล้วครับ
ครับ เห็นแล้วครับ เห็นแวบๆแล้วครับ
อ่ะต่อ
นะมันจะมีอยู่แค่นั้นนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดทำไม่เป็นนะครับ ฟังลุงดีๆนะครับ จิ้มไปตรงหัวโล้นมันนะครับ จิ้มเข้าไปเลยที่โปรไฟล์ของมันนะครับ ในช่องของมันนะครับ จิ้มปุ๊บนะครับ YouTube มันจะขึ้นมานะครับ มียอดผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้นะครับ และกดไปตรงที่อ่าที่เราเคยติดตามแล้วนะครับ กดไปเลยครับ ติดตามแล้วกดไปปั๊บนะครับ ช่องมันจะขึ้นมาด้านข้างจอครับว่าเลิกติดตามนั่นคือกดยกเลิกติดการติดตามนะครับ กดแค่นั้นแหละครับ จบเลยนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ต้องเข้าไปดูมันอีกนะครับ
เดี๋ยววิวลงคลิปกันวิวลงคลิปกัน ยังมากิน
ใช่ค่ะลุงป้า พวกมันพยายามยุยุให้ลุงโมโหเท่านั้น คุณแซมติ๊กซัมติ๊กซัมติ๊กนะอ่านผิดขออภัยนะครับ มันจะมายั่วอะไรให้ลุงโมโหนะครับ นะ มันไม่ได้มาเหยียบตีนลุงนะครับ อืม ถ้าเกิดว่ามันเดินมาแล้วเหยียบตีนลุงอ่ะลุงก็จะโมโหอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมันนั่งไลฟ์สดอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับ ในเมืองเมืองไทยนี้นะครับ มันไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ นะ มันไม่กล้าจะมาเจอหน้าลุงด้วยซ้ำไปนะครับ นะ บอกง่ายๆครับมันกลัวดงส่งติงนะครับกลัวดงส่งติงนะครับ รู้ว่ากองขี้ไม่ดูค่ะ ครับ ผมขอบคุณครับ นะ คุณพัฒสอนสอรี่ กดตรงหัวเหม่งมันค่ะพี่น้อง ถูกต้องครับ กดตรงหัวเหม่งมันเลยนะครับ มันมันจะกลัวที่สุดคือตรงไปกด หัวเหม่งมันนั่นแหละครับ กดปั๊บมันจะขึ้นเด้งขึ้นมาเลยนะครับ นะ ตรงนั้นตรงที่เราเคยกดติดตามนะครับ กดยกเลิกนะครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองทำดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหนึ่ง เอฟ ซี สามพันแปดร้อยสี่สิบแปด ท่านนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ แล้วลบติดตามนะไม่ต้องไปดูมันเลยนะครับ ไปดูช่องจิโกเจแปนก็ได้ ช่องมิยุกิชาแนลก็ได้ นางมารร้ายยืน อ่า ยืนเคียงข้างลุงพล
ยืน
ไม่รู้เปลี่ยนข้างหลังแล้วจำไม่ได้แล้ว
เนาะ
นางมารร้ายนะครับ นะ ไปดูช่องใครอีกอ่ะ ช่องคนนิรนาม ช่องธนันชีวสุด ช่องอะไรที่ไลฟ์สดบ่อยๆ ช่องแอดหนิงนะครับ ช่องเล่าข่าวนะครับ ย้อนรอยคดีดังนะครับ ไปดูนั่นดีกว่านะครับ
นั่งอยู่ นั่งอยู่นี่ดิ
อ่า ชิดปากแปรครับ ชิดปากแปรมิยุกิชาแนลนะครับมิยุกิชาแนล
เออก็ได้บ่วานซื้อข่อยแล้วเนาะ
ชิดปากแปรช่องภูผาชัยชาแนลนะช่องแอม
อืม
family ช่องปดา ช่องอะไรเนี่ยที่อยู่กับลุงนะครับ เยอะแยะนะครับ ช่องมีสาระนั้นเลย จิมมี่ไม่ค่อยขึ้นไลฟ์นะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับจิมมี่
เออ
อ้าว
บ่ต้องไปเบิ่ง
เจ้าไลฟ์อยู่ป่ะ อ๋อ ช่องจิมมี่เรื่องจริงสมอนชาแนลนี่ก็ไม่ค่อยอยู่กับลุงนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ไหนตอนนี้นะครับ
เออเออใช่ใช่ใช่
อ่า อ่า หายหน้าหายหน้าไปเป็นเดือนแล้วครับ ช่องยายสมอนกับช่องเสือเนี่ย นะไม่ได้อยู่กับลุงนานแล้วนะเป็นเดือนแล้ว นะ ตั้งแต่บอกว่าจะไปเลือกตั้งนะครับ เท่าทุกวันนี้ยังไม่โผล่มานะครับ ไม่รู้ไปอยู่ทำอะไรที่ไหนนะครับ
โผล่มาแล้ว
นะก็ขอให้ครบแสน sub ไวๆนะครับจะขยับขึ้นไปให้ถึงล้านแสน subscribe นะครับ ล้านล้านแสน sub เท่าไหร่วะเนี่ย
ล้านแสน sub
ล้านแสน sub พูดอะไรวะ
<laughs> นี่อย่างตกลงเสียวล้านหรือเสียวแสน
หนึ่งล้านแสน sub หนึ่งล้านแสน sub อีกเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่ง
อีกหกแสน อีกหกแสนกว่านะครับนะ ก็ไปเรียกนะครับพี่น้องทุกคนนะครับเข้ามากดติดตามช่องลุงพลป้าแตนให้เยอะๆนะครับนะจะได้รู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับนู่นป้าไทยบ้านก็ทำงานอยู่นู่นนะครับตัด กิ่งต้นไม้นู่นดูแลนู่นนะครับสร้างภาพอยู่นู่นครับไปดูกัน
คือจะว่าฮอตสองแล้ว
นู่นครับนู่นนู่นป้าไทยบ้านก็สร้างภาพอยู่นู่นครับ
อืมพากันนั่ง
พอรู้ว่าพูดให้ป้าสมรปั๊บป้าไทยบ้านสร้างภาพเลยครับนู่นนะครับนู่นนู่น
แล้วแล้วอันนี้ก็ถือกันไกลมาเหมือนกันลุงพูดแบบนี้ข่อยก็จะลุกขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า เห็นไหมครับนู่นอ่ะอาจารย์พีรชัดใช่ครับไปดูนู่นดีกว่านะครับ
นะ แล้วลุง
อาจารย์พีรชัดก็ดูดีก็ดีก็พูด ดีนะครับอาจารย์พีรชัดไปดูให้อาจารย์พีรชัดดีกว่านะครับนะ วิเคราะห์อะไรต่างๆได้ดีเยอะนู่นนะครับป้าไทยบ้านสร้างภาพอยู่นู่นนะครับ นะ
ป่าได้บ้านข่อยประกล้าย่างไปแล้วเด้อ
ตัวอะไรยงยังยงยังมา โอ้เยอะครับที่ ที่มีความคิดดีๆนะครับนั่งนะครับภูผาชัย Channel ช่องชิดปากแปรช่องจิมมี่เรื่องจริงช่องสมอน Channel ช่องเสือพาไปช่องบ่าวนุหลานลุงพล อ่าช่องแอน family ช่อง แม่ออฟกกอก ช่องเมเดสตอรี่ มีช่องมาเนี่ย
มีมี
มีอันนี้มีช่องมา
วิวกกอก
อ่าวิวกกอก แนนกกอกแต่มาอยู่สัมปาดง เปรี้ยวยังมีอยู่เปล่าแอดมินป้าแตนนะยังมีไหม
สี่สี่เดือนลงค่ะ
ฮะ อะไรพูดเรื่องอะไร
เปรี้ยวกกอกเออนานๆทีแล้วก็
มาสี่เดือนสี่เดือน
มีช่องเมกสตอรี่นะเมกสตอรี่โอสตอรี่ อ่าพ่อหมวดฟื้นเด้อ
เอาลุงพลป้าแตนเด้จ้ะลุงพลป้าแตน
นะป้าคำใส
family
อ่ะอันนี้ช่องอยู่แล้วช่องใหญ่อยู่แล้ว
อันนี้ช่องมันโอ้มเจ้าค่ะ
อ่าช่องมนโอมช่องลุงพลป้าแตน
เออ
family อะไรวะ
นิกกี้
เอามาเอาดูสิได้สิได้ไล่เบิดบ่บัดนี่เอาดูสิไล่เบิดบ่บัด
ลงคลิป
อ่าช่องป้าออนพี่สาวลุงพล ช่อง อ่าฮันนี่ ฮันนี่จำปาดงเปล่า
อันนี้จะมาดู
ฮันนี่นาลุงพล
อันนี้นาลุงพลบ่หรือจำปาดง
นาลุงพล นาลุงพล
แสดงว่าไม่กดติดตามกันเลยใช่ไหมนี่ถามก็ตอบถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนี่ย
เอาแจ็คกี้กับสีกกอก
นาลุงพล
อ๋อเมื่อก่อนเป็นสีกอกๆทีนี้เป็นนาลุงพลไปแล้ว
แม่
เออ
แล้วก็มีเจ้ย
เจ้ยจำปาดง
เอ
เออเจ้ยน้องเจ้ยน้องเจ้ยนี่ก็ไปอยู่บ้านแล้วนะครับน้องเจ้ยนะครับ
อย่าหนิง
ช่วงนี้น้องเจ้ยก็ไปทำงานนะครับย่าหนิงก็ไปทำงานนะครับปูพองย่าพา family อดิศร family ถูกครับนุกกี้ family นะครับที่ยังอยู่กับลุงกับป้านะครับ
ไม่ดา
อันนี้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับอ่าแม่ดา family
ใช่
ไผอีกไผอีกแม่พีกกอก
ปานแม่พี่
ย่าอาชีกกอก
ยาชิ ยังมาอยู่
อาสาปานกกอกอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel พี่ลาวัน Channel แล้วใครอีกอ่ะ นินิกกี้ปิดช่องไปแล้วครับนิกกี้
นิกกี้ไปแล้ว
อืม นะแล้วมีใครอีกอ่ะช่องไหนอีกอ่ะ
ยอมแล้ว รู้ความแล้ว
บอกแล้ว นะช่องจิโกเจแปนนี่อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ญี่ปุ่นนะครับจิโกเจแปนมันก็ฝากถึงไอ อ่าเสียเส้นนะครับไปดูยัง
<laughs> ไปดูแล้ว
อ่าการเพิ่มมูลค่าเสียของเส้นมีอ่ะ
โอ้มาม่าสองห่อขายสิบห้าบาท ใส่เครื่องเข้าไปขนาดนั้นแล้วใครจะขายได้
อ่า ขายเลยมันจะ
เจ๊งกับเจ๊ง
ขายได้ไม่ใช่ทุนเราเขาบอกยังไง
โอ้ตายได้ไม่ใช่คุณเหรอ
โกบอกไม่ไม่ใช่ทุนของเราอ่าช่องมิยากิชาแนลช่อง
มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง
ช่องอะไรอ่ะ
อ๋อแอนกกอกเหรอคะพี่แอน
อ๋อแอนกกอกก็มาบ่อ๋อแอนกกอกอ้อกกอกอีก
บู๊ย
แอนกกอกอีกเยอะมากเลย
นะครับอันนี้เฉพาะช่องที่อยู่กับลุงนะครับไม่ใช่อยู่รอบนอกนะครับช่างตั้มอ่าช่างตั้มนะช่างตั้มก็อยู่จันหอมชาแนลตอนนี้ก็ไปอยู่
เชียงรายเจ้า
งานจันหอมมาแล้วไปอยู่เจียงไฮ้เจ้าแล้วนะครับ
<laughs>
ไม่มาแล้วนะครับจันหอมนะครับเออไทยบ้านนอกเด้อลุงวาง
โอ้ ก่อนกำลังสิวาอยู่
นาเบ้งกกอกนะยังอยู่
ลองลงมาดูเจ้าสิลืมพยพันธ์
ช่องสอดช่องสอดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นขึ้นไหลหรือว่าแกขึ้นไหลอย่าไม่ค่อยไม่ค่อยเด้งนะครับไม่ค่อยเด้งลุงก็ไม่ค่อยได้เข้าไปดูตอนนี้นะครับช่องสอด
แก
ช่องเจ้าปูช่องเชฟยันอะไรนู่นน่ะนะครับ ลุงเสือภาษา นะครับ ลุงหมวดฟื้นเด้ออ่าช่องอสูรฟ้าช่องพระกลมน อันอันนี้อันนี้อยู่รอบนอกนะครับอ่าที่พูดเข้ามานี่รอบนอกนะที่อยู่กับลุงจริงๆก็จะมี ที่ลุงพูดมานะครับนะช่องแม่จินตนามงคลก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับท่านอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ยังเลยผมยาว
ล่าสุดช่องอะไรอ่ะ
ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
พี่นาทีบอกช่องอะไรช่องน้ำตาลเปรี้ยวของบจรป่ะ มียังไม่รู้ น้ำตาลเปรี้ยวมีช่องยังครับ
ไม่รู้ ช่องทันตะวันครับ